เป็นหลักจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเช่นคุณครู
อืม
คือเขาจะมีจรรยาบรรณของความเป็นอาชีพอยู่เพราะอะไร เพราะมันมีความสัมพันธ์เชิงอำนาจด้วยกันอยู่
ใช่ อืม
ความยากของการที่ดูว่าใครเป็น child grooming คือเวลาเขาในต่างประเทศนะเขาพูดอย่างนี้เลยคือ กฎหมายเขาใช้คำว่ากฎหมายความผิดฐานล่อลวงเด็ก Child Abuse Law คือการกระทำผิดเกี่ยวกับเด็ก ความผิดเกี่ยวกับเด็ก บางประเทศบัญญัติเอาไว้ในฐานความผิดเกี่ยวข้องกับการติดต่อกับเด็ก มันคือการที่คุณรู้จุดเปราะบางของเขา
ใช่
เด็กคนหนึ่งที่ได้รับรางวัลจากคุณครู เพราะเด็กคนนี้เก่ง คุณครูว่าอันนี้ หรือเด็กคนหนึ่งที่รับคำชมเชย ได้รับความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ ฉะนั้นแล้วหนึ่งในวิธีที่เขาต่างประเทศก็มีปัญหาครับ เรื่องนี้ว่าเขาจะแยกยังไงกับคนที่ เอ็นดูเด็ก
อืม
รักเด็กเขาเลยบอกว่ามันต้องมีสเปซช่องว่างมันคืออะไร ที่จะแบ่งระหว่าง ใครสักคนหนึ่งที่แค่
เป็นครูที่ดีอ่า
เอ็นดูเป็นครูที่ดีกับครูที่บางทีภาษาไทยเขาใช้คำนี้เลี้ยงต้อย
คิดไม่ดี
บางทีผู้เยาว์รู้ไม่เท่าทัน เด็ก จะถูกทำให้รู้สึกว่า คุณคือคนที่กุมความลับเขาไว้ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูหรือแม้กระทั่งนักบวชในศาสนากำลังพูดประโยคนี้แล้วบอกว่าสิ่งที่เขากำลังกระทำ
อืม เป็นความลับแค่เราสองคนนะ
เป็นความลับแค่เราสองคน ให้ลูกคุณเรียนรู้เลยว่านี่คือ red flag และต้องมาบอกพ่อแม่